เอาเขาพามาก็มาสิคะ <laughs> เอาอันนี้ก็จะถอยเหมือนกันบ่นี้โอ้เขาจะมัน
อ้าวเรื่องเสียงอ๋อเสียงยัง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซีโกโก้ค่อยไม่ ค่อยไม่เสี่ยงแล้วไปอยู่ด้านหลังเขาถอยออก อะไรจ๊ะ
เราจะมาซื้ออะไรกับเขาย่า
อ๋อเขา
ไหว้ผีไหว้เจ้า
อ่า
ที่สถาน
ใช่ ไปเจ้าที่เจ้าทางปะ เรามาตลาดบ้านม่วงกันนะคะ ป้ามาแต่ง
เยอะแค่นี้เหรอมึง
บอ หลายแท้ๆ เดี๋ยว อ่า เยอะมาก ตลาดบ้านม่วงนะคะ เอฟ ซี เราจะได้อะไรไปกินเนาะนี่ เย็นนี้ เอายัง เอาอะไรในพี่ใหญ่ไปแล้วนู่น
โอ้พี่ใหญ่เดินไม่รอเลยเหรอ
อ่าไม่รอเราแล้ว อืม โอ้ ตลาดพี่น้อง ได้ทุกอย่าง อ่า
ตามย่าชิและป้าชาวบ้านมา
จ้า
ตลาดนัดบ้านม่วง
ตลาดนัด
มีพี่ใหญ่พามา แต่ตอนนี้พี่ใหญ่เดินหายไปไหนก็ไม่รู้
ยอมหอบรักโดนคนย้
โอ
ำ พร้อมความปลาใส
มีทุกอย่างนะคะ ในตลาดบ้านม่วง ตอนนี้เราต้องเลาะก่อน อะไรมากอะไร
มะเขือตอแหล
มันก็จะ <laughs>
นี่กะปิแซ่บหลาย
โอ้หมักถั่วพู
นี่
มันแซง
มันแซง
ใช่มันแซง
ย่ารู้จักไหม
นี่หัวดิบมันก็มันแซงเหมือนกันมันแซง
เป็นเป็น เป็น
มันแซง
เป็นมันที่เขาขุด ในลำห้วยบ่
กับก้านจอ
ใช่
แมน
กับส้มตำแซ่บหลาย
อืม โอ้ พี่ใหญ่เอาอะไรเอาปลานิลบ่ โอ้ หมอลำ
บันไดจะจากเจ้าจง
โอ้ อันนี้ครอบครัว ครอบครัวหมอลำ
ขึ้นมาบาดสารบ้านเก่าไม่เจ้าขึ้นเจ้าให้รอให้คิดพอคนสุขเดินนางให้คิดพอคนสุขเดินนางการเจ้ามันจงใจส่งคืนเดินน้อง ให้ส่ง
อันนี้คือพ่อหมอลำแม่หมอลำลูกหมอลำ
เดินนาง
อ๋อ
ต่อต่อไป
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
กำลังใจหมอลำแน่นอนครับผม ครับผม ลงเพจโดดตาผมที่ได้ดัง
จ้าโอ้
ลงเพจโดดไปที่ได้ดังนะ มาดังตุ่ม
จ้า อ่าค่ะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณ
พ่อหมอลำแม่หมอลำลูกหมอลำ โอ้ ไอตัวเล็ก
มานี่มานี่โอ้โห
โอ้ไอตัวเล็ก
สวัสดีจ้าโอ้สวยจังเลย
โอ้กล้าแสดงออก
ปัญหาอะไรวะดำดำ
อ่า
ขอบพระคุณครับ
โอ้
เฮ้ยคอยน้องที่สายฝนพัดเบิดละวะฝน
บ่ อันนี้คือหมอลำหมอลำพระเอกเก่าเนาะนี่เนาะ พระเอกเก่าบ่ พระเอกเก่าบ่
แมนบ่ไปอีกอยู่บ่
<laughs>
ไปเป็นตัวตลก
เลอ นางเอกเก่าบ่
มารอ
เออ
พี่จะรออยู่ที่ใต้ปูน
ตลกแล้ววะ
ผู้บ่าวคนจน หน้ามนได้หรือคำแพง ไปหาวงใหญ่ กับแฟนใหม่แล้วหรือก่อนแว คอยอายจิตใจอ้างว้าง
ไปไหน
มา
ปัง
นู่นเดินดุยดุย
เดินดูดูนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเค้กละยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน เอาไหน
สายด่วนมาเหรอ
สายด่วนมา
สายด่วนมาจากออฟฟิศ
ออฟฟิศ
ป้าแตนบอกว่าอยากกินปลาทู
ปลาทู
อันนี้ตัวใหญ่กว่านะย่า
ตัวเท่าไรสาม
สามแพ็คร้อยตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะแน่
อ๋อนี่เลย
เหมาเลย
อ่ะ พ่อค้าค้าสามแพ็ค
<laughs> ยังยังยัง
ยัง
อันนั้นละ คือบอกตายายตาซ่านซื้อให้ก็ได้ว่ากับตาซ่านกับย่าดอก มันสิไปกด
แล้วเราจะเอาเราจะเอาอะไรอีกผัก
สามเข่งร้อยลดราคาครบ
สามเข่งโอ้โอ้ได้แล้วได้มะเขือแล้วไป
มะเขือยัง อ๋อมะเขืออ๋อ
มีแล้ว ซื้อมาแล้วมะเขือมีแล้วอันนี้ข่า
ย่านี่คืออะไร นี่คือข่าเหรอ
ยาวมาก
ยาวมากเลยนะยาวเป็นเมตรเลยเหรอ
ยาวเป็นเม็ดเลยอู้
อ๋อ
อืมอันนี้ก็คือ
สายบัว
เออนี่นี่นี่ผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บนี่
สะเดา อืม
ไป
อันนี้ใช่ผักกูดไหมย่าเนี่ย
ใช่ผักกูด
นี่นะ ผักกูดนะ
ใช่ แมน น้ำมนต์ไม่เอาอะ โอ้สิบบาท นี่ไงแตงดูนี่ นี่ไงรถโดยสาร ถุงเท่าเลอคะมาแตง
เหลือแค่นี้ถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาท
อ่าเลือกเอาเลย
โอ้
โอ้ ได้เยอะมาก นี่แหละย่าถุงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอ
อืม
อ่ะ
อ่าโอเคครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ไป ได้แล้วนะคะ
อาย่า มีรถที่ย่านั่งมา
ใช่ รถไปขาประจำย่า
ที่นั่งจากสกลมา
<laughs> สกลมา
อ๋อเขามาถึงบ้านม่วงเวลานี้
ก็จะมาถึงบ้านม่วงเวลานี้
อ๋อ
ก็ยังบอกเด้รถประจำค่อย รถประจำทางค่อยได้กลับกกอก
เดี๋ยวไปต่อปลูกผ้าบ้านสารสี
ใช่เอาไป
เอาได้สิบ
โอ้ ได้หลายกระสอบเนาะ ก็เท่าเลอแล้วห้ามได้นี่นะลดราคาแล้วบ่
ลดแล้วเก้าโลขายร้อยสี่สิบ
เศร้าโลร้อย สี่กระสอบเด้เท่าไหร่บัดนี้
สี่สอบบ่
แม่นเจ้าสั่งเลยจ้าเจ้าจะลดราคาแล้วเนาะ
ลดแล้ว
อ่ะโอเคสี่กระสอบ
ขาย ยี่สิบโลร้อยสี่สิบแต่เก่าเนี่ยมันร้อยหกเจ็ด
บอก โอ้ อาจจะออกมา สี่กระสอบ นี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่นะคะ ที่พามา <laughs> คุณอนุวัฒน์นะคะ ที่พามา สี่กระสอบ มันเยอะก็เลยซื้อเอาสี่กระสอบ ห้ามทั้งเบิร์ดบ่นั่นน่ะ โอ
แม่น้ ครับ
อืม
มืออื่นเนี่ยเขาเทียนมาเอาไปเบิดแล้วเขาแก้เขามาเหมาหมด
เขามาเหมาเอาเมิดเลยบ่คะ เอา
ซื้อให้
ตื้มให้
เนี่ย
จ้า
เพิ่มยี่สิบอยู่
จ้าโอ้เขาแถมแถม แถม
ไม่แถมทั้งคืนมันเดียวกันนั่นละ
บ่ เฮ็ดเฮ็ดปะน่ะ ฮะ อ๋อ เจ้าเฮ็ดระบ่โตะให้ปะดา
อืม เอาเพิ่นว่าบ่แน่นอนเนาะจักสิว่าจังได
อ้าว ปะดาว่าสั่งจะไหวว่าซั่น เพิ่นว่านั่นเลย
จักแล้ว บ่ได้เว้าจริงจังเนาะ
บ่ได้เว้าจริงจังละว่า ต้องมัดจำเนาะ
เหรอ ว่ามันเว้าเล่นเนาะ
เออ
ไปเฮ็ดแล้วพุ่น เขาจะไปส่งเขามื้ออื่น
แล้วว่าเราอยากได้เตียงนอนแล้วว่า
โอ้เตียงนอนบ่
แม่น แล้วว่าเราจะได้เตียงเผื่อว่าประดานะ
ไม่รู้ครับไม่รู้เรื่อง
เนาะแล้วว่าเราว่าเล่นว่าว่าว่าจริงจังแล้วว่า
เยอะว่าว่าจริงนี่ละ
เออ
การอัน นั่งนางนิตยาเขามาถามอยู่
บ่
เออเพิ่นว่าถามราคาเบิ่งว่าซั่น
เออ สี่กระสอบเนี่ยเท่าเลย
ที่กระสอบบ่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ สอบละ ร้อยสี่สิบเนาะ
นี่ก็เตียงนี่ นี่ทำเตียงนะครับ
แม่น
ผมจะเอาผมจะมาสั่ง
น่ะสั่งแล้วเนี่ย
เออมันต้องสั่งไว้ก่อน
อืม แล้วว่าแล้วว่าประดาเราสั่งเล่นๆแล้ว
เว้ย
สั่งว่า
ไม่ใช่ไม่จริงจัง
ว่ามันเว้าเล่น
จริงจัง
ก็จะทำได้ไงมันต้องจริงจัง
มันต้องจริงจัง
ก็พูดกันให้รู้เรื่องเข้าใจก่อน
อืม
อืม
โอ้
คอยก็มีจบฮัดปอซี่ เจ้าก็ปอซี่ <laughs>
ว่ามันเล่าเว้าเล่นเนาะอัน
อันประดานะบ่เทียงนะบ่เตียงน้อยนะบ่
เสียงนอนน่ะแม่ แม่น โอ้ยให้เราว่าใหม่เนาะจริงจังนะแม่
เออ
คุยกันไหมคุยกันไหม
ให้เราเว้าจริงจังเนาะ เราจะเว้าเล่นเนาะ เออ
เฮ็ดบ่ทุกอย่างนะ
เฮ็ดบ่คุอย่าง
บ่พอสิใจ
เฮ็ดทุกอย่างที่ขวางหน้าบ่ <laughs>
เออ
เฮ็ดทุกอย่างที่ขวางหน้า
แม่น
กันรวยซ้ำนี่ล่ะสิรวยซ้ำได้
โอ้
อ่ะไปนี่กลับกันเด้อ จะบอกแม่ยายดาให้เด้อ
ขอบคุณหลายๆ
สิบอกแม่ยายดาให้
เออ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 
อ่ะเอาเขาพามาก็มาสิคะ <laughs> เอาอันนี้ก็จะถอยเหมือนกันบ่นี้โอ้เขาจะมัน
อ้าวเรื่องเสียงโอ้เสียง
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกค่อยไม่ ค่อยไม่เสี่ยงแล้วไปอยู่ด้านหลังเขาถอยออก อะไรจ๊ะ
เราจะมาซื้ออะไรกับเขาย่า
อ๋อเขา
ไหว้ผีไหว้เจ้า
อ่า
ที่สถาน
ใช่ ไปเจ้าที่เจ้าทางปะ เรามาตลาดบ้านม่วงกันนะคะ ป้ามาแต่ง
เยอะแค่นี้แหละมึง
บ่ หลายแท้ๆ เดี๋ยว อืม เยอะมาก ตลาดบ้านม่วงนะคะ เอฟ ซี เราจะได้อะไรไปกินเนาะนี่ เย็นนี้ เอายัง เอาอะไรในพี่ใหญ่ไปแล้วนู่น
โอ้พี่ใหญ่เดินไม่รอเลยเหรอ
อ่าไม่รอเราแล้ว อืม โอ้ ตลาดพี่น้อง ได้ทุกอย่าง อ่า
ตามย่าชิและป้าชาวบ้านมา
จ้า
ตลาดนัดบ้านม่วง
ตลาดนัด
มีพี่ใหญ่พามา แต่ตอนนี้พี่ใหญ่เดินหายไปไหนก็ไม่รู้
ยอมหอบรักโดนคนยำ
โอ้
ความความปาใจ
มีทุกอย่างนะคะ ในตลาดบ้านม่วง ตอนนี้เราต้องเลาะก่อน อะไรมากอะไร
มะเขือตอแหล
มันก็จะ <laughs>
กะปิแซ่บหลาย
โอ้หมักถั่วพู
มันแซง
ใช่ มันแซง
ย่ารู้จักไหม
นี่หัวดิบมันก็มันแซงเหมือนกัน มันแซง
เป็นเป็น เป็น
มันแซง
เป็นมันที่เขาขุด ในลำห้วยบ่
แซ่บก้านจอ
แมน
กับส้มตำแซ่บหลาย
อืม โอ้ พี่ใหญ่เอาอะไรเอาปลานิลบ่
โอ้มีหมอลำด้วยไปดูหมอลำเนี่ยน่ะ
โอ้ หมอลำ
บันไดจะทำเจ้าจงดี
โอ้ อันนี้ครอบครัว ครอบครัวหมอลำ
ขึ้นมาว่าอีสานบ้านเก่าไม่เห็นเจ้าขึ้นเจ้าให้รอให้คิดพอคนสุขเดินนางให้คิดพอคนส่งเดินนักการเจ้ามันเป็นไข่ส่งคืนเดินน้อง ให้ส่งดี
อันนี้คือพ่อหมอลำแม่หมอลำลูกหมอลำ
เดินนาง น้อง อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อ
ขอบพระคุณหลายครับผมให้กำลังใจหมอลำหน่อยๆครับผม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ครับผม ลงเพจโดนตาผมที่ได้ดัง
จ้า โอ้
ลงเพจโดนไปที่ได้ดังนะ มาดังตุ่มนะ
จ้า อ่าค่ะ
ขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณ
พ่อหมอลำแม่หมอลำและลูกหมอลำ โอ้ไอตัวเล็ก
มานี่มานี่โอ้โห
โอ้ไอตัวเล็ก
สวัสดีจ้าโอ้สวยจังเลย
โอ้กล้าแสดงออก
ปัญหาอะไรวะดำดำ
อ่า
ขอบพระคุณครับ
โอ้
พี่คอยน้องที่สายฝนฮักเบิดละ
รอ
ฝน
อันนี้คือหมอลำหมอลำพระเอกเก่าเนาะนี่เนาะ พระเอกเก่าบ่ พระเอกเก่าบ่
แมนบ่ไปเอกอยู่บ่
<laughs>
คอยเป็นตัวตลก
เหรอนางเอกเก่าบ่
น้องมารอ
เออ
พี่จะรออยู่ที่ใต้ฝน
ตลกแล้ววะ
ผู้บ่าวคนจน หน้ามนได้หรือคำแพง ไปหาวงใหญ่ กับแฟนใหม่แล้วหรือก่อนแว คอยอายจิตใจอ้างว้าง
ไปไหน
มา
บ้าง
นู่นเดินดุย
เดินดูดูนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ๆนี่ตรงนี้
นี่ไงเข่งละยี่สิบห้าบาทเหมือนกันเอาไหน
สายด่วนมาเหรอ
สายด่วนมา
สายด่วนมาจากออฟฟิศ
ออฟฟิศ
ป้าแตนบอกว่าอยากกินปลาทู
ปลาทู
อยู่อันรถเข็น
อันนี้ตัวใหญ่กว่านะย่า
บ้านนี้ยายไม้นะเก็บเอาของนะเก็บเอา
ตัวเท่าไหร่สาม
สามแพ็คร้อยตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะแน่
อ๋อนี่เลย
เหมาเลย
อ่ะ
ยายไม้เด้
พ่อค้าค้าสามแพ็ค
ยังยังยัง
ยัง
ขอเงินที่เซเว่นน่ะตอนอาซา ทู่ฮะละอันนั้นละ บ้านที่ไปเซเว่น รอบสองบอก คือบอกป้ายายอันตาซ่านซื้อให้ก็เลยว่ากับตาซ่านกับย่าดอก มันสิไปกดเงิน
แล้วเราจะเอาเราจะเอาอะไรอีกผัก
สามเข่งเราลดราคาครบ
สามเข่งโอ้เอาได้แล้วได้มะเขือแล้วไป
มะเขือยัง อ๋อมะเขืออ๋อ
มีแล้ว ซื้อมาแล้วมะเขือมีแล้วอันนี้ข่า
ย่านี่คืออะไร นี่คือข่าเหรอ
ยาวมาก
ยาวมากเลยนะยาวเป็นเมตรเลยเหรอ
ยาวเป็นเม็ดเลยอู้
อ๋อ
อืมอันนี้ก็คือ
สายบัว
เออนี่นี่นี่ผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บนี่
สะเดา อืม
ไป
อันนี้ใช่ผักกูดไหมย่าเนี่ย
ใช่ผักกูด
นี่นะ ผักกูดนะ
ใช่ แมน น้ำมนต์ไม่เอา โอ้สิบบาท นี่ไงแตงดูนี่ นี่ไงรถโดยสาร ถุงเท่าเลอคะมาแต่ง
เหลือแค่นี้ถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาท
อ่าเลือกเอาเลย
โอ้
โอ้ ได้เยอะมาก นี่แหละย่าถุงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอ
อืม
อ่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
อ่า ไป ได้แล้วนะคะ
อาย่า มีรถที่ย่านั่งมา
ใช่รถไปขาประจำย่า
ที่นั่งจากสกลมา
<laughs> สกลมา
อ๋อเขามาถึงบ้านม่วงเวลานี้
ก็จะมาถึงบ้านม่วงเวลานี้
อ๋อ
ก็ยังบอกเด้รถประจำค่อย รถประจำทางค่อยได้กลับกกอก
เดี๋ยวไปต่อปลูกข้าวบ้านสรศรี เอาให้ได้สิบ
ใช่เอาไป โอ้ได้หลายกระสอบเนาะ ก็เท่าเลอแล้วห้ามเดี๋ยวนี้นะลดราคาแล้วบ่
ลดแล้วเก้าโลขายร้อยสี่สิบ
เศร้าโลร้อย สี่กระสอบเด้เท่าไหร่บัดนี้
ที่สอบบ่
แม่เจ้าสั่งเลยจ้าเจ้าเจ้าลดราคาแล้วเนาะ
ลดแล้ว
อ่ะโอเคสี่กระสอบ
ขาย ยี่สิบโลร้อยสี่สิบแต่เก่าเนี่ยมันร้อยหกสิบ
บอก โอ้ อาจจะออกมา สี่กระสอบ นี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่นะคะที่พามา <laughs> คุณอนุวัฒน์นะคะที่พามา สี่กระสอบมันเยอะก็เลยซื้อเอาสี่กระสอบ ห้ามทั้งเบิร์ดบ่นั่นน่ะโอ
แม่น้ ครับ
อืม
มืออื่นเนี่ยเขาเทียนมาเอาไปเบิดนะเขาแค่เขาน้ำเหมาหมด
เขามาเหมาเอาเมิดเลยบ่คะ
เขาซื้อให้
เอา ตื้มให้
เนี่ย
จ้า
เรื่องยี่สิบอยู่
จ้าโอ้เขาแถมแถม แถม
ไม่เดี๋ยวเขาคืนมันเหนียวกันนั่นละ
บ่ เฮ็ดเฮ็ดปะน่ะ ฮะ อ๋อ เจ้าเฮ็ดระบบโต๊ะให้ปะดา
อืม เอาเพิ่นว่าบ่แน่นอนเนาะจักสิว่าจังได๋
อ้าว ปะดาว่าสั่งจะไหวว่าสั่น เพิ่นว่านั่นเลย
จักแล้ว บ่ได้เว้าจริงจังเนาะ
บ่ได้เว้าจริงจังละว่า ต้องมัดจำเนาะ
เหรอ ว่ามันเว้าเรียนเนาะ
เออ
ไปเฮ็ดแล้วพุ่น เขาจะไปส่งเขามืออื่น
แล้วว่าเราอยากได้เตียงนอนแล้วว่า
โอ้เตียงนอนบอก
แม่น แล้วว่าเราจะได้เตียงเผื่อประดานะ เนาะแล้วว่าเราว่าเล่นว่าว่าว่าจริงจังแล้วว่า
เยอะว่าว่าจริงนี่ละ
เออ
การอัน นั่งนางนิตยาเขามาถามอยู่
บ่
เออเพิ่นว่าถามราคาเบิ่งซั่น
เออ สี่กระสอบเนี่ยเท่าเลย
ที่กระสอบก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สอบละ ร้อยยี่สิบเนาะ
นี่ก็เตียงนี่ นี่ทำเตียงนะครับ
แม่น
ผมจะเอาผมจะมาสั่ง
น่ะสั่งแล้วเนี่ย
เออมันต้องสร้างใหม่ก่อน
อืม แล้วว่าแล้วว่าประดาเราสั่งเล่นๆแล้ว
เฮ้ย
สั่งบ่
ไม่ใช่ไม่จริงจัง
ว่ามันเว้า
จริงจัง
ก็จะทำได้ไงมันต้องจริงจัง
มันต้องจริงจัง
ก็พูดกันให้รู้เรื่องเข้าใจก่อน
อืม
อืม คอยก็มีจบฮัดปอซี่ เจ้าก็ปอซี่
ว่ามันเล่าเว้าเล่นเนาะอัน
อันประดานะบ่
เสียงนอนน่ะแม่
เถียงนะบ่เตียงน้อยนะบ่
แม่น โอ้ยให้เราว่าใหม่เนาะจริงจังเลย
เออ
คุยกันไหมคุยกันไหม
ให้เราเว้าจริงจังเนาะ เราจะเว้าเล่นเนาะ เออ
ทุกอย่างนะ
เฮ็ดบ่คุอย่าง
ผมว่าใจ
เฮ็ดทุกอย่างที่ขวางหน้าบ่
เออ
เฮ็ดทุกอย่างที่ขวางหน้า
แม่น
ก็รวยซ้ำนี่ล่ะสิรวยซ้ำได้
โอ้
อ่ะไปนี่กลับกันเด้อ จะบอกแม่ยายดาให้เด้อ
ขอบคุณหลายๆ
สิบอกแม่ยายดาให้
เออ
แสดงว่าเขาจะทำหลังคาจอดรถ
อ๋
อ๋อ
นี่ก็ทำ
ไอ้ไอ้เจ้าของบ้านเขามาอยู่แล้วบอก
ออันนี้เจ้าของเจ้าของบ้าน
ใช่เจ้าของ
อ๋
เขาวันนี้
เขามาอยู่
อ
อ๋อ
เขาก็กลับจากนอก
อ๋อเจ้าของบ้านเขากลับมาจากเมืองนอกแล้วเขามาอยู่บ้านนี้แล้ว
อ๋อ
ใช่
มานอนตรงนี้
คุณ
เขาเขต
คุณคุณ
คุณเนาะเหมือนเคยอยู่นะยังไงไม่รู้เนี่ย
ใช่เนาะ
คุ้นๆเหมือน
เคยมาขนของนะ
คุ้นๆเหมือนมาทำความสะอาดบ่อยมาก
เคยมาทำความสะอาดใช่ไหม โอ้เนี่ยมันไม่มีคนไปทำความสะอาดเลยบ้านโน้นเนี่ยมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
บ้านโน้นไม่คุ้น
กี่เดือนแล้วพี่พี่ยาออกกี่เดือนแล้ว เมษาไหมตอนนั้นน่ะ
โอ้จนลืมหมดแล้วนานลืมหมดแล้วนานประมาณ
จะลืมแล้ว
อืม
นั้นแหละเมษานั่นแหละมั้ง
จำได้ว่าลุงมาช่วยคนด้วย
หลังสงกรานต์
เออ
เออ
ใช่
เนาะตอนนั้นนะลุงก็ไปช่วยคนด้วยนะจำได้อยู่
ประมาณนั้น โอเค
อ่าไปโอ้
โอ
มาแล้ว
เอาเอามาแล้วอันนี้มันด้วยมันนี่มาด้วยโอ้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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นู่นนู่นนู่น
้ โน่นไปทางโน้นนู่น
โน่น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 
เขามีอะไรมาฝากแล้วมาดูมาดูเขามีอะไรมาฝากแล้ว
มีอะไรมาฝาก
เอ้า
ไปที่บ้านไหนไก่น่ะ อาจักแล้ว มีกี่ตัว
โอ้
ลูกน้องกี่ตัวนี่
ตั้งหลายไม้เลย
ตัวนั้น
อ่า อ่ะ
เดี๋ยวให้ตัวเล็กให้ดีกว่า
อ๋อให้ตัวเลย
ตัวนั้นไปไหนแล้วล่ะ อีกตัวนึงอะที่
อ้าว
มันตายแล้ว
มันตายแล้วเหรอ
อ๋อ
เป็นไรตาย
มันป่วย
ป่วยโอ้โอ้โอ้
มันปูโอ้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 ขอบคุณครับขอบคุณครับดูดูดูขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ย
โอ้
ขอบคุณครับ
ยน่ารักจัง คงคิดถึงอะเนาะ
โอ้ย อืม
พอแล้ว
เออ มีกี่ตัวสามตัวนี่บอก
สองตัวนี่
สองตัวนี่อ๋อ
เขา
จำได้
ก็เขาเขานั่นแหละเลี้ยง
อ๋อ
คิดถึงเห็นไหม
อ๋อดูดูขอบคุณครับขอบคุณครับเลย
อ่ะอ่ะ มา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 อ่ะก่อนหน่อยเร็วก่อนหน่อยเร็ว
อืม
ก่อนหน่อยเออก่อนหน่อยก่อนหน่อย้
โอ
เออก่อนหน่อยก่อนหน่อยเอ
โอ้
หมามัน
อ
นี่แหละที่ป้าดาบอกนะ
หมามันภักดีต่อคนเลี้ยงต่อ
มาก่อนหน่อยเร็วเร็วเร็วก่อนหน่อยเร็ว
คนที่ดูแลมันเนาะ
มามา
โอ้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 ไม่เอา
เอาเอาเอาหวงอะไรอะไร
ไม่ยอมไม่ยอมเอ้า
ไม่เอา ไม่ยอมตัวนี้ไม่ให้
แย่งความรักไปแล้ว
ไม่ให้
มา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 
อ๋อ
มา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 เร็ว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 เอ
โอ
อเห็นไหม้ อันนี้มากอดกับเขาไม่ได้นี่
เนอะ แล้วไปแล้วก็เขาน้องเขาก็เลี้ยงต่อบ่
ใช่ให้เขา นั่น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 
อ่า
เอาไว้บ้านลุงเขียวหรือเปล่าไว้บ้านเรา
อันนี้อันนี้แม่มันคาบลูกมาตัวเล็ก
เอาไว้ที่บ้านเราเอาไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เอาเหรอ
อ๋อเอาไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไป ทยอยเอาไปทีละกระสอบ
ๆครับ ไปไปแล้ว
ไปแล้วโอ้ดีใจ ไป
กลับแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นั่น สบายบายแล้วนะโอ้ยทำตาละห้อยเลย
ตาละห้อยโอ้ยนี่แหละได้เรียนแล้วก็แพงเนาะ